นี่แหละครับจะถึงสวนเราแล้วนะครับ
จ้า
<laughs>
กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่ว
น้องตุลย์จะไปที่ไหนตอนนี้
นะคะก็จะพาไปใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยสวนยางนะโอเคพร้อมยัง
ไปค่ะ
พร้อมแล้ว let's go นี่คือบรรยากาศนะครับระหว่างทาง <laughs> เป็นไงบ้าง <laughs> ขี่รถอีแตนเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกแต่ว่าร้อน
ฮะ
ร้อน
ร้อนเหรอเนี่ยระบบแอร์ธรรมชาตินี่รถอีแตนนี่ เรามีระบบแอร์ธรรมชาติเปิดประทุนน่ะ <laughs> เราขี่รถเปิดประทุนนะวันนี้ นี่ปุ๋ยครับอยู่ข้างล่างนะ ปุ๋ย ของเราใช้3 ลูกนะ
จ้า
<laughs> ถึงแล้วนะ นี่ครับอีกไม่ไกลแล้วครับสวนเรา นี่ป่าชุมชนนะครับ
หาเรื่องไป
ป่าชุมชนเขาเก็บเห็ดเก็บอะไร มาเก็บตรงนี้นะ
เก็บลำไยด้วยอ่ะกิน
<laughs> ปลูกต้องปลูก นี่แหละครับจะถึงสวนเราแล้วนะครับ
จ้า
<laughs> อีกอึดใจเดียว
นางคง ไว้
จะเลี้ยวแล้วนี่ครับสวนเราแล้วนะครับ นี่ของสวนย่าครับสวนแม่ สวนน้องตุลย์อยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่นะครับอยู่ฝั่งโน้น
ไหนอ่ะ
<laughs> นี่ของย่า
ไม่
ปลูกของย่า
อยู่
ของน้ำเดียวอันนี้ของเราอยู่ฝั่งนี้ ว้าว เอ๊ถึงแล้วนะครับ ระวังมือระวังมือ นี่ครับถึงแล้วครับนี่ครับ เอ๊ โอ้ ว้า
เอาเครื่องมือลงตัวนี้ เอาตั้มยก
พี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มยกไม่ได้ นะคะก็มาถึงสวนแล้ว
ครับผมวันนี้เรามาใส่ปุ๋ยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่เครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ ทำใส่เอาตาม อันนี้ปุ๋ยเป็นผสมแล้วนะ ผสมเขาผสมมันหลายสูตรนะครับ กระสอบละ850 บาท พอก่อน
ขยาว
นักก่อน
เต็มเลยเหรอ
พอป่ะ
โอ้ย
โอ้ย ไม่เป็นไร เอาใส่เลย ไปไหน พอดีกางเกงน้องติดกันเลยนะ
ครับเริ่มนะครับ เริ่มพ่น เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับไม่ต้อง ไอ้นี่แล้วครับ พ่นปุ๋ยอย่างนี้เลย
สวนยางนะคะก็มีประมาณ500ต้น
ครับ500ต้นนะครับเราอยู่โซนฝั่งนี้นะครับ นี่นะ แล้วต่อไปมันจะเป็นของน้ำเบลของย่านะครับมันจะติดกันไปนะ
ใช่
เนี่ยวันนี้เราใส่ของเราก่อนใส่ปุ๋ย
แต่ของเรามีก้อนหินด้วยใหญ่ๆเอาไว้
<laughs> ก้อนหินนี่ครับ สามารถ เห็นวิว
เมื่อก่อนจำได้ตอนเด็กๆชอบกินกับพี่ตั้ม
<laughs>
บางทีก็ได้แผลมาด้วยนอกจากแก้วมังกร อร่อย
ใช่นี่ต้นแก้วมังกรนะครับไอ้มังกรดกมากนะนู่นนะ
เมื่อก่อนเยอะมากเลย
เยอะมากนะแดงเต็มหมด
แล้วก็เด็ดมากินไม่ทัน
<laughs> นี่ครับเบลคนพ่นนะครับตอนนี้ ว่าจะเปลี่ยนกันอยู่เดี๋ยวลองก่อน <laughs> นี่ครับได้พ่นปุ๋ยแล้วก็สบายใจแล้วฝนรอฝนมันฝนพอดีฝนตกพอดี
พี่โด่งบอกว่าได้บำรุงทั้งยางทั้งหญ้า
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เป็นไงบ้างครับ ยอดนะ นี่ครับเครื่องพ่นปุ๋ยในหัวเรา ดูท่าทางจะหนักนะครับเนี่ย
ครับผม เร่งครับเร่งเครื่องแล้วครับผม ก็จะพ่นทั่วๆสวนเลยนะครับ
ปิดคลิปแล้วค่ะ
ปิดคลิปใส่ปุ๋ยสวนยางนะ เราเก็บภาพบรรยากาศนะนี่ครับตอนเย็นๆนะ ตอนนี้ปุ๋ยใส่เสร็จแล้ว
ไม่ได้ส้มโอมาด้วย
ฮะ
ส้มโอ
แล้วก็เก็บส้มโอของย่ามาด้วยนะ อร่อยมากนะ
ใช่เป็นส้มโอสายน้ำผึ้ง
โอเค <laughs> เก็บมะขามด้วยเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคหน่อยฝากหน่อย
ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ See you
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้า สู่ ช่องตุลย์พาทั่วคอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้า สู่ ช่องตุลย์พาทั่วคอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิง ชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว